ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัด หน้าที่ 63 นะคะ นักเรียนเปิดของตัวเองดูเลย ถ้าไม่มีก็ดู ในรูปภาพประกอบนะคะ โจทย์เขาถามว่า เดี๋ยวนะแคปรูปก่อน มุมใดบ้าง นี่ค่ะ มุมใดบ้างเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมใดบ้างที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง อันดับแรกให้นักเรียนหาเส้นตัดขวางก่อนว่ามันคือเส้นไหน ตรงนี้มีอยู่3เส้นนะคะ มีเส้นตรงทั้งหมด3เส้น มีเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD แล้วก็เส้นตรง EF ดูซิว่าเส้นไหนตัด2เส้น เราเรียกว่าเส้นนั้นว่าเส้นตัดขวางนะคะ เจอแล้วนี่ไง EF เส้นตรง EF เป็นเส้นตัดขวางนะคะ พอเราเห็นเส้นตัดขวางปุ๊บ เราก็จะสามารถแยก ฝั่งได้ คุณครูก็จะเอาสีขีดให้ดูฝั่งสีเหลือง มุมที่อยู่ฝั่งสีเหลืองก็จะอยู่ข้างหนึ่ง ข้างเดียวกันนะคะ มุมที่อยู่สีชมพูก็จะอยู่ข้างเดียวกันแบบนี้ หนูก็เขียนตอบ มุม1คอมมามุม2คอมมามุม5และ มุม6เป็น เนี่ยค่ะลอกอันนี้มา เป็นมุม ลอกอันนี้มา เป็นมุม ที่อยู่ บน ข้าง เดียวไม่พอ เป็นมุมที่ ต่อข้างล่างนะคะ อยู่ บน ข้างเดียวกัน ของ เส้น ตัด ขวาง มันก็จะมีอีกมุมสีชมพูข้างล่างแล้วก็ต่ออีกบรรทัดหนึ่งเรียงเลขด้วยนะคะมุม3มุม4มุม7และ มุม8เป็นมุม ที่ อยู่ บน ข้าง เดียวกัน ของ เส้น ตัด ขวาง เรียบร้อยค่ะ แค่นี้แหละง่ายๆเสร็จแล้วขีดเส้นใต้1ข้อ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็ทำข้อ 2 วาดรูปด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ของมุมนะคะ ถ้าเป็นชื่อมุมมันจะมีหมวกอยู่ข้างบนเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ มุม 1 มุม 2 มุม 3 แบบนี้นะคะ อย่าลืมเขียน เรียบร้อยแล้วทำลงมือทำเลยทำถึงข้อที่ 8 นะคะ เสร็จแล้วส่งได้ทันที อย่าลืมเขียนชื่อไว้ด้านบนด้วยนะคะ